ការនិយាយស្ងៀមការនិយាយថវិកាមាន
ในวันที่ 29 กรกฎาคม กัมพูชามีการเคลื่อนไหวทางการเมืองและสังคมอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะการจัดขบวนเดินปลุกใจรักชาติทั้งในประเทศและต่างแดน ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อแสดงพลังสนับสนุนกองทัพกัมพูชาและต่อต้านไทยในบริบทความขัดแย้งชายแดน นำโดยฮุนมานี รองนายกรัฐมนตรี ระดมพลังจากสหภาพเยาวชนกัมพูชา เดินขบวนในกรุงพนมเปญและเมืองชายแดน มีการร้องเพลงชาติ โบกธง และกล่าวสุนทรพจน์ปลุกใจว่าไทยคือผู้รุกราน ในต่างประเทศ เช่น สหรัฐ ออสเตรเลีย เกาหลีใต้ อดีตสมาชิกพรรค CNRP ของสมรังสีจัดชุมนุมประณามไทย และเรียกร้องให้รัฐบาลกัมพูชาปกป้องอธิปไตย การเดินขบวนครั้งนี้เกิดขึ้นหลังไทยควบคุมพื้นที่ชายแดน 11 จุด ทำให้ฝ่ายกัมพูชาใช้วาทกรรมชาตินิยมปลุกกระแสในประเทศ นักวิเคราะห์ชี้ว่าเป็นกลยุทธ์ของทั้งฝ่ายรัฐบาลฮุนเซน ฮุนมาเน็ต และฝ่ายค้าน สมรังสี เพื่อสร้างคะแนนนิยมและเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน